มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน อะไรอาจารย์สมเกียรติ โอสถสภา ข้อความสุดท้ายฝากถึงคนไทยครับ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฟซบุ๊กที่ชื่อสมเกียรติ โอสถสภา ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าหลังการจากไปของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเกียรติ โอสถสภา อดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาเสียชีวิตโดยได้ระบุข้อความว่า ถ้าลูกชายผมโพสต์ข้อความนี้ลงเฟซให้ ผมก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วนะ ผมโตมาในยุคที่ประเทศไทยจนมาก ล้าหลังหลายๆประเทศในย่านนี้ แต่ในวันที่ผมจากไป ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทันสมัยและลงตัวที่สุดหลายๆด้าน มีแต่คนอยากมาประเทศไทย ในช่วงชีวิตของผม เราผ่านพ้นวิกฤตสงคราม เศรษฐกิจและการเมืองมาหลายครั้ง เราเอาตัวรอดมาได้จากทุกสถานการณ์ของโลก เฟซนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อยับยั้งภัยสงครามกลางเมืองเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ตอนนั้นถ้าเราเอาตัวไม่รอด ประเทศไทยก็ไม่ต่างอะไรกับยูเครนตอนนี้ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วเราก็ผ่านพ้นจากการล้มล้างวัฒนธรรมมาได้ ตอนนี้ก็เห็นกันแล้วว่าประเทศที่พลาดทำลายวัฒนธรรมตัวเองไป โหยหาตัวตนแค่ไหน โลกเปลี่ยนไปเยอะและกำลังจะเปลี่ยนอีกครั้งใหญ่ ตีโจทย์กันดีๆนะ อย่าชักศึกเข้าบ้าน เพียงเพื่อจะเอาชนะกันทางการเมือง ช่วยกันดูให้สงครามไม่มาลงย่านนี้ แถวนี้เราสนใจกันแต่หาเงินหาทองแล้ว ส่วนเฟซนี้จะเปิดทิ้งไว้ ลูกชายผมคงมาเขียนเพิ่มให้บ้าง เขาช่วยผมทำเฟซนี้มาแต่แรก ขอให้ทุกคนอายุยืน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมานาน ว่าจะอยู่ให้นานกว่านี้อีกหน่อย แต่เมื่อถึงเวลาไปก็ต้องไป ชีวิตมันก็แค่นี้ครับ ทางทีมงานเองก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเกียรติ โอสถสภา ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ